เอาได้ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแมปของ Spec Spec Spot Ping Specter กันนะมาโอ้เพื่อนเอาอุปกรณ์ไปหมดแล้ว ก็แบบนี้นะครับ เป็นเกมแบบว่าแนวหาชนิดของผีนะครับ ชนิดเอ่อผีนี่ก็มีหลายชนิดเนาะอืมมีว่า Nightmare อะไรอะ Banshee อืมผมจำไม่ค่อยได้แล้วฮะอันนี้ห้องเก็บของนะ อย่างแรกเลย เราต้องหาห้องที่ผีนั้นอยู่ครับผม เสียงอะไร เสียงอะไรนี่รอเสียงอู้เพื่อนอยู่ไหนอ๋อนี่เนี่ยเพื่อนอีกคน ห้องนี้เหรอ เฮ้ยไอ้นี่นี่นี่ fingerprint เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาในนี่ไงวะ อ่า นี่ฮะ ชนิดของผีนะฮะ Banshee Demon Mare Spirit นะฮะ Polter Polter Jinn Shade Yurei Oni Revenant นะฮะ Phantom Wendigo ยูอันนี้อ่านไม่ไม่รู้อ่านไงนะฮะมีประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เอ่อเอ่อมันไอ้นี่ไงนะ เลือกชนิดผีอ่ะ อ่ะ นี่ไง อย่างแรกเราเจอ fingerprint นะฮะ ลายนิ้วมือ นี่ฮะ ลายนิ้วมือจะเป็นอย่างนี้ อ่า โอ้ย ตรงนี้ก็มีนี่นะ โอ้ย โทษโทษโทษ เพื่อนคงตกใจ แล้วจะห้องนี้แหละ เท่าไหร่เพื่อน เอ่อ ห้องนี้แน่นะ ห้องนี้แน่ Dirty Water เอ้ย น้ำสกปรกครับผม มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ไอ้ Dirty Water นี่มันอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ ห้องไหนกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นรถที่แบบว่า อ่า เราเตรียมอุปกรณ์มานะครับผม อ่า เอ้ย อันนี้อะไร เราก็จะมีค่าแบบว่า อืม ละเอ่อ ประสาทนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไงเนาะ ค่าประสาทอ่ะ อืม ค่าสติปัญญาอะไรประมาณนั้นมั้ง อะไรอ่ะ เพื่อนพิมพ์อะไรของมันกัน ไปหาผีดีกว่านะฮะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เหมือนไฟจะโดนตัดแล้วนะ โอ้ my god ห้องนี้ ใครมี อี เอ็ม เอฟ ใครอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วตอนนั้นกูอยู่คนเดียวโอ้ยเย้ยตกใจว่า ไอ้เวนเมื่อกี้ผมอยู่คนเดียว ตกใจแทบแย่ นี่อะไรเนี่ย What the man โอเค เข้ามาในห้องเรียบร้อยเอ่อเรียบร้อยแล้ว ในบ้านดิ ไม่ ไม่ใช่ในห้อง โอ้ตรงนี้มีอะไร เพื่อนเจออะไรไหมเพื่อน แบบโอ้โห ถ้าผีมาเพ่นคนแรกเลยอะ ไอ้คนอยู่ไหนอะ อยู่ในห้องนี้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ห้องนี้มันเชื่อมกันเหรอ เอ้ยชักจะงงอะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เพื่อนกูตกใจหมดเลย เอ้ยแล้วเพื่อนอีกคน อ๋ออยู่นี่ เจออะไรไหมเพื่อน ตอนนี้เราได้ fingerprint นะฮะ writing ไหนไหนไหน อ๋อข้างในใช่ป่ะ ข้างในโอเค basement อืม แล้วมันต้องดูไงถึงผีจะเขียนอ่ะ อันนี้คือ writing นะฮะ ก็คือผีต้องเขียนสมุดนะครับผม เออ อะไรอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีมา ใช่ไหม ใช่ไหม ไฟกระพริบเงี้ย เชี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แล้วทางตันกันหมด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อน กูตายหมดแน่ มันอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ โอ๊ยไปแล้วเหรอ เชี่ยชักจะเสี่ยงละ ชักจะเสี่ยงละ เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับผม เฮ้ย เกือบแล้ว อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่กันแน่อะ อี เอ็ม เอฟ ไม่ห้าหรอ อี เอ็ม เอฟ ก็คืออันนี้ครับผม เป็นเครื่องตรวจจับอ่าความโหดของผี ผมไม่รู้จะอธิบายไงก็เรียกงั้นไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เป็นไงเพื่อน ตอนนี้เราหาอะไรอยู่เนี่ย เพื่อนกูนิ่งเงียบเลย แล้วอีกคนอยู่ไหนอะ เฮ้ย ชิตกใจ อ๋อเนี่ยเพื่อนอีกคน I need talk with ghost โอ้ฉันต้องการคุยกับผี แล้วใครมีไอ้มีไอ้ ไอ้นั่นน่ะ ใครมีไหมเนี่ย เฮ้ย ประตูปิดเอง ใช่ปะอ๋อ เพื่อนปิดเหรอ เฮ้ย อันนี้ไฟ อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่าไฟกระพริบ เพื่อนระวังไว้ด้วยเพื่อน มันเริ่มจะเสี่ยงแล้ว มันเริ่มชักจะเสี่ยงแล้วเพื่อน โอ้ sorry โอ้ โอ้ ตอนนี้เพื่อนกำลังถามผีอยู่นะครับผม เพื่อนถามว่า are you here คุณอยู่ที่นี่ไหม มันไม่ตอบ หรือตอบก็ไม่รู้ นะครับผม โอ้ย ตอนนี้ค่าสติปัญญาเราก็เริ่มลดลงแล้ว แต่ยังพอไหวอยู่เนาะ ผมเหลือหกสิบแปดนะครับผม อ่ะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ตอนนี้ อ๋อ มีแค่ fingerprint เหรอ Spirit Box นี่อะไรอะ Freezing Temperature off off นี่คืออะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน โอ้ย ปิงปิงปิง ผมลบ ผมลดความชัดดีกว่า ใครอะ ใครมี Spirit Box อะ ใครอะ วู Who have who have I need to talk to talk with God I need to talk with God ต้องการคุย เออไอ้เหี้ยเพื่อน เพื่อนมันทำกลัว เหี้ยเพื่อนแม่งปีนมาอย่างนี้เลย เบอร์ อ๋อเกมสาเพื่อน โอ้ยเพื่อนอยู่นี่ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ เอ้ยเวียนี่ เฮ้ย มีเสียงโทรศัพท์ครับผม เออ เออ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ สองอยู่ อืม ตอนนี้ต้อง เล่นแบบเงียบๆนะครับ อ่ะ โอ้ยเพื่อนมากล้องอะ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้มีแก้วด้วย แต่มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตรงนี้เพื่อนวางกล้องไว้ตรงนี้ครับผม แล้วเพื่อนก็เปิดไฟ เพื่ออะไร หยอกหยอก โอ้ have table I don't have table เอามาจากไหนอะ มีโต๊ะเหรอ มีโต๊ะด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าผีจะ อุ๊ย เสียงเหี้ยอะไร เฮ้ย เหี้ยผีมา ผีมา ไอ้เหี้ยผี ไอ้เหี้ยประตูล็อก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ประตูล็อก ไอ้เหี้ยเปิด เปิด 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 ไอ้เหี้ยเปิด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ประตูล็อก ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบนี่คือผีมานะ แต่ตอนนี้อยู่ไหน เปิด เปิด เหี้ย เปิด เปิด เปิดดิวะ เว้ยเลย เฮ้ย เหี้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ มันเกือบตายเนี่ย ดูดิ ค่ายนั่นกูลดหวบเลย <laughs> เหลือน้อยสุดเลย โอ้โห เหลือน้อยสุดเลย ใช่ ค่า sanity คือค่าแบบว่าอะไรอะ ผมไม่รู้จะอธิบายไง เฮ้ย แล้วเพื่อนอีกคนอะ ตกลงตอนนี้เราได้อะไรเนี่ยฮะ ตอนเนี้ยเรา เอ่อ ผมรู้แค่ เอ่อ fingerprint นะครับ ก็จะมี Revenant มี Banshee Poltergeist นะฮะ Spirit Wendigo อะไรอะ Wendigo Go on the van เหลือเพื่อนอีกคนไม่มา เฮ้ย เพื่อนไม่มา ไงดี เว้ยจริงๆเพื่อนไม่มา โอ้ไม่นะ ถามเพื่อนก่อนอืมเฮ้ย มันล็อกเหรออ๋อไม่ได้ล็อก Just อืม ตรงนี้ลงไม่ได้นี่หว่า เอ้า มันติดแท็กเพื่อน อ๋อ เจอแค่ finger แย่เลย อืม ตกลงเพื่อนอีกคนไม่มาแล้วนะเฮ้ย อะไร แซซันนิตี้ซันนิตี้โซดาเบอร์อันนี้ spirit box spirit box นี่คืออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นนานอ๋อ การพูดคุยกับผีใช่ไหม To talk the ghost แล้วใครมีอ่ะเพื่อนอีกคนไม่มาหรออืมห้องนี้ก็มืดไปเลย เพื่อนมัน อ๋อ นั่นไงหลุดละไป ไปเถอะ เราคงได้แค่นี้แล้วล่ะ ผมขอเรียกเป็นแปดฉีแล้วกันนะฮะ <laughs> นี่ไงตาย เขาไม่ได้ตายหรอกเขาหลุด Let's go ไปเลยพวก อ๋อเพื่อนก็ไปยังอ่ะ โอ้โอ้บังบังเนี่ย อะไรอ่ะ Find dirty water in อืม ไป ไหนไปไหนอ่ะ Where you go?
โอ้ โอ้ เฮ้ย แล้วทำไงต่อดีล่ะ อ่ะ นายคิดว่านายจะทำอะไรต่ออ่ะ จะกลับเลยเหรอ เว้ย นายจะไปเหรอ อ๋อดี ไปกูก็ตกใจอ่ะ มึงแกล้งเงี้ย ไอ้เหี้ย นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร Stop Emily เอาให้เพื่อนคนอยู่ไหนวะ เอ้ย Stop close the door ไปยังอ่ะ พวก ฉัน ฉันกลัวจะแย่ละ อ่ะ นี่ไงเพื่อนเดินไปแล้วจะไปแล้ว โอ้ เชิด โคตรตึง แต่ว่านั่นเสียดายไม่ค่อยเจอผีนะฮะ เจอไปเจอช่างมันนะครับผม อ้าว มาดูกัน เป็นโปโต โอ้โห โปโตไกส์นะฮะ บ้าจริง โอ้โห ผมตอบอะไรนะ แบนชีใช่ป่ะ เออ พลาดไป นะ ก็พลาดไปนะฮะ ไม่เป็นไร นะ ก็สนุกดีนะฮะ วันนี้ก็มาขำๆแล้วกันเนาะ คงไม่ ไม่ได้จริงจังอะไรมากครับผม โอ้ ได้ เอ็กซ์ พี อะไรอ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ก็ คงไม่ได้เจอผีอะไรจริงๆจังๆหรอกนะ ถ้าแบบเจอจริงๆจังๆ แบบว่าผมคงต้องมาไลฟ์นะฮะ เพราะว่ามันเจอผียากนะครับผม อ่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเด้อ